เห็นแบบนี้ไม่ต้องสงสัยครับว่ามันคือรถอะไร มันก็คือ Honda Accord Generation ที่ 11 นั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นงานแรกที่เอามาออกงานนะครับ ภายในนั้นค่อนข้างที่จะดูโอ่โถงมากๆนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของจอ แล้วก็ปุ่มต่างๆที่เรียกว่ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับรองรับระบบของ Google แบบเต็มพิกัด สามารถทั้งดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอา map ขึ้นบนหน้าจอ แล้วก็ยังสามารถที่จะมีกล้อง 360 สำหรับ RS แล้วก็มี Lane Watch ด้วยนะครับทุกรุ่น แล้วก็สำคัญไฟ Ambient รอบคัน ปิดประตูมีการเปลี่ยนสีไฟ แล้วก็ที่สำคัญในรุ่น RS ก็มีตัวของ Panoramic Moonroof นะครับ แผ่นยาวมาก แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของฝาท้ายแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวของไฟฟ้า แต่เป็นกลไกที่ใช้ได้กับราคา 1.899 ล้าน